สวัสดีครับ เอฟ ซี ยามเย็นนะครับ เลาะนะครับหน้าโรงเรียนบดินทร์สิงห์สิงหเสนีนะครับ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าออกครับ เด็กนักเรียนทยอยกลับบ้านนะครับเลิกเรียนนะครับ พ่อแม่มารับ นี่คือโรงเรียนบดินทร์นะครับ สิงห์สิงหเสนีนะครับเห็นไหมครับ ข้างหน้าเป็น อพาร์ตเมนต์นะครับ อพาร์ตเมนต์นี้ก็น่าจะมีเด็กมาเช่าอยู่เยอะนะครับ มาเรียนหนังสือนะครับ รวมทั้งคอนโดละแวกนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยเด็กนักเรียนนะครับที่ มาเรียนหนังสือนะครับ จะต้องไม่จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะ เอฟ ซี บางคนก็ บ้านอยู่ละแวกนี้หรืออาจจะสอบได้ก็อาจจะย้ายมาอยู่แถวนี้นะครับ รถติดเลยนะครับกำลังจะไปที่ซอย ผู้ใหญ่หวังนะครับไปซื้อข้าวนะครับลุ้นว่ามีไหมนะครับ ช่วงประมาณสักห้าโมงนะครับหลังจากกลับจากที่ดินประเวศนะครับ วันนี้วิ่งสี่หน่วยงานราชการนะครับ ดูเด็กนักเรียนกำลังเดินไปสองคน น่าจะเป็นเด็กนะ วัยรุ่นนะครับ เดินกระหนุงกระหนิงไป เป็นเด็กนะครับ เนี่ยเด็กสองคนนะครับเดินไป เด็กนักเรียนบางคนก็เดินเห็นไหมครับซื้อของจาก แมคโครแล้วก็เดิน วันที่สิบเจ็ด กรกฎาคมสิบแปดหรือสิบเจ็ด สิบสามกรกฎาคมลำไยไหทองคำมาเล่นที่บดินทร์นะครับสี่เห็นไหมครับมีป้าย ลำไยไหทองคำนะครับเห็นไหมครับ ป้ายโรงเรียนบดินทร์ ตอนนี้ก็เด็กก็เลิกเป็นกลุ่มๆนะเดินไปนี่สี่เห็นไหมครับ เด็กนักเรียนเป็นกลุ่มๆเดินเลิกเรียน บ้านอยู่ย่านนี้ก็เดินเอานะครับ เนี่ย เป็นบรรยากาศที่คุ้นๆนะครับเพราะว่าเป็นย่านโรงเรียนนะก็ต้องขับรถระวัง ข้างหน้าก็มีกลุ่ม มัน ขับไวไม่ได้นะครับ ซีต้องค่อยๆขับ นี่เราก็มาถึงตรงเซเว่นใหญ่ อาจจะไปจอดเซเว่นตรงนู้นนะครับหรือไม่ก็อาจจะจอดตรง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลยร้าน เนื้อตุ๋นเกาเหลานะครับ ก็จอดได้เด็กนักเรียนนั่งกินข้าวอย่างนี้ น่ารัก น้องๆเดินเดิน บางคนก็ซ้อนท้ายจักรยานยนต์พ่อแม่ ครับก็เดินทางกลับ ก็ค่อยๆขับนะครับ เพื่อสวัสดิภาพนะ ความปลอดภัยครับ ไปดูว่าข้าวมีไหม เอฟ ซี ข้าวมีก็จะจอดเซเว่นนะแล้วก็เดินย้อนมาดีกว่ามันสะดวก ถ้าไปจอดตรงกลางถนนนี้รถเข้าออกลำบากเนี่ยข้างหน้าถามว่าจอดได้ไหมจอดได้ ข้าวมีเดี๋ยวเดินย้อนมานะครับ ดีกว่า เดิน เดินเหนื่อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีกว่ามาขวางชาวบ้านนะครับ นี่เราเข้าตรงนี้นะครับ นี่เขาจอดตรงนี้ อืม จอดตรงนี้ครับ เอฟ ซี เรามันดูแต่ มือถือมันไม่สนใจ ขี่มอเตอร์ไซค์ก้มหน้าดูมือถืออย่างเดียว อย่างนี้รถชนตายห่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา ต่อท้ายตรงนี้ โอเค จอดได้แล้วครับ เดี๋ยวเดินไปซื้อข้าวนะครับสิ ไปซื้อข้าวกันนะครับ ที่ตลาดนัดนะครับที่ตลาดมีขาย ไก่ทอด ข้าวหมูย่างไม่มี อ่ะถึงแล้วนะครับ พี่ครับเอาข้าวนึ่งหอมมะลิร้อยหนึ่ง หอมมะลิร้อยหนึ่งแล้วก็เอ่อข้าวเหนียวยี่สิบบาท อืมข้าวเหนียวยี่สิบ
Kita kita